ปกครองแบบศิลปินปกครองอย่างซุนกวน ว่ากันว่าคนที่มีแนวคิดแบบศิลปิน มักเป็นคนเปิดรับและมีมุมมองต่อโลกอย่างสร้างสรรค์ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือบุคคลเหล่านี้ล้วนแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์และแตกต่าง ซุนกวนหนึ่งในผู้นำในยุคสามก๊ก ผู้นำที่ต้องเผชิญกับความท้าทายมากที่สุดคนหนึ่งแห่งยุค แต่กระนั้นทุกความท้าทายซุนกวนก็สามารถฝ่าหลุมดำแต่ละปัญหาออกมาได้ สิ่งที่ท้าทายการแก้ปัญหาและการปกครองของซุนกวนมากที่สุดคือในบรรดาทั้งสามก๊ก ซุนกวนเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สร้างฐานอำนาจมาจากมือของเขาเอง หากแต่ตัวซุนกวนสืบทอดมรดกต่อจากซุนเกียนผู้พ่อและซุนเซ็กผู้พี่ จึงมีความยากที่แตกต่างจากผู้นำอีกสองแคว้น ความท้าทายอย่างแรกตั้งแต่การเข้ารับตำแหน่ง คือการปกครองลูกน้องรุ่นราวคราวพี่และพ่อ บางคนอาจถึงขั้นเป็นปู่ เพราะซุนกวนขึ้นสืบทอดตั้งแต่อายุเพียง สิบแปด ปี สร้างผลงานจากหลากแนวคิด สิ่งหนึ่งที่ซุนกวนมักจะทำอยู่เป็นประจำในการประชุม คือการตอบ เป็นคนสุดท้ายซุนกวนมักจะให้โอกาสทีมงานทุกคนไม่ว่าจะฝ่ายบุญหรือบู ได้ลองเสนอความคิดเห็นถึงแม้ในใจลึกๆของซุนกวนอาจมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่การรับฟังหลากหลายความคิดของทีมงาน คือสิ่งที่ซุนกวนเปิดรับอยู่เสมอ เราจะเห็นได้จากการตัดสินใจทำสงครามกับโจโฉในศึกเซ็กเพ็ก คำตอบแรกและคำตอบสุดท้ายของซุนกวนคือคำตอบเดียวกัน แต่ซุนกวนก็ยังเปิดรับฟังทุกความคิดเห็นก่อนตัดสินใจ จะบรรเลงผลงานต้องหาข้อมูลก่อนเสมอ มองแบบที่คนอื่นไม่มอง ซุนกวนให้โอกาสแม่ทัพหนุ่มจิวยี่ดึงเอาความสามารถออกมาเผาทัพโจโฉเสียวอดวายในการศึกที่ผาแดง และเลือกให้บัณฑิตหนุ่มหน้าหยกลกซุน บัญชาทัพไปเผาทัพของเล่าปี่รักษาแผ่นดินเอาไว้ได้ ซุนกวนไม่ได้เลือกทั้งคู่เพราะความหนุ่ม แต่เขาเห็นถึงแก่นความสามารถมองเห็นถึง เนื้อหาที่ทั้งสองแม่ทัพหนุ่มมีในขณะที่บางคนอาจมองเพียง ภาพ ข้างหน้าของแม่ทัพสองท่านนี้เท่านั้น นอกจากนี้ซุนกวนยังมองเห็นความเป็นเลิศในตัวของขุนพลที่คนหาว่าบ้าบิ่น ซุนกวนโค้ชชิ่งลิบอง ให้ลิบองอ่านหนังสือเยอะๆพัฒนาความรู้ความสามารถ ถึงแม้ใครจะมองว่าลิบองนั้นเป็นแม่ทัพมุทะลุ แต่ซุนกวนกลับมองต่าง เขาพัฒนาลิบองจนสามารถวางแผนยึดเกงจิ๋ว จับเป็นกวนอูได้อีกด้วย จับคู่องค์ประกอบที่แตกต่าง ขึ้นชื่อว่าง่อก๊กมักจะมีแต่ขุนพลอายุน้อย แต่แท้ที่จริงแล้วง่อก๊กก็ยังมีเสาหลักอย่างทียอเภา อุยกายฮันตงที่ร่วมบุกเบิกมาตั้งแต่รุ่นพ่ออยู่ หรือจะขุนพลที่ร่วมสร้างอาณาจักรขึ้นมากับพี่ชายอย่าง จิวนี่เตียวเหียนไทสูจู้ หรือคนรุ่นใหม่ไฟกระพริบลกซุนลิบองเล่งทองทั้งสามกลุ่มที่ว่ามีอายุห่างกันค่อนข้างมาก เรียกได้ว่าคนละเจน แต่ศิลปินย่อมขึ้นชื่อว่าหลอมรวมความแตกต่างออกมาได้ การออกศึกแต่ละครั้งกองทัพของซุนกวนจึงมักมีความผสมผสาน สามารถเอาคนต่างวัยมาทำงานด้วยกันได้อย่างลงตัว ประสบการณ์บวกไอเดียใหม่ๆจะทำอะไรน่าจะ work นอกจากองค์ประกอบที่แตกต่างแล้ว ซุนกวนยังบรรจงหลอมรวมความต่างอย่างสุดขั้ว ชนิดยากจะอยู่ร่วมโลกกันให้ออกมาลงตัวได้ด้วย ครั้งหนึ่งกำเหลงแม่ทัพของง่อก๊กได้ช่วยชีวิตเล่งทองแม่ทัพหนุ่มเอาไว้ในการศึกที่หับป๋า เรื่องนี้สร้างความตกใจให้แก่เล่งทองเป็นอย่างมาก เพราะกำเหลงเป็นผู้สังหารพ่อของตนสมัยพ่อของเล่งทองยังอยู่คนละฝั่งกับซุนกวน จนเป็นเหตุให้เล่งทองและกำเหลงเคยชักดาบออกมาจะฆ่ากันเสียให้ได้กลางงานเลี้ยงรวมขุนพล ทั้งหมดทั้งมวลต้องยกเครดิตให้กับศิลปินนักปกครองอย่างซุนกวนที่โชว์วาทศิลป์และการจัดการสามารถทำให้น้ำกับน้ำมันหลอมประสานเข้ากันได้ มาถึงตรงนี้ซุนกวนมีสไตล์ของนักปกครอง ศิลปิน ถึงสามข้อใหญ่ๆคือ หนึ่ง รวมหลายแนวคิดนำมาสร้างผลงาน สอง มองในสิ่งที่คนอื่นไม่มอง สาม จับคู่สิ่งตรงข้ามเพื่อผลงานที่เลิศล้ำ นี่คือนักปกครอง ศิลปิน โดยแท้ ในช่วงที่ซุนกวนปกครองนั้นเขาต้องเจอจากความท้าทายทั้งภายนอกและภายใน ศิลปะในการบริหารและคิดแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ลงตัว คือสิ่งที่พาซุนกวนสืบสานปณิธานของพ่อและพี่ชายมาจนอาณาจักรง่อก๊กเป็นรูปเป็นร่างและส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไป ในการทำงานของเราก็เช่นเดียวกัน หลายครั้งเรามองหาถึงความคิดสร้างสรรค์และความต่างในการแก้ปัญหา ถ้าวิถีเดิมมันไม่ work ไฉนไม่ลองปรับแนวคิดเปลี่ยนการทำงาน เพื่อให้ทุกองค์ประกอบลงตัว เฉกเช่นซุนกวนศิลปินนักปกครอง ที่บรรจงพู่กันแต่งเติมอาณาจักรที่รับมรดกมา จนเป็นภาพวาดที่สวยงามในยุคที่เขาครองอำนาจ ซุนกวน ประมุขแห่งง่อก๊ก ศิลปินนักปกครอง